คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อที่มีแฟรนไชส์ซีที่มีเยอะอันดับต้นๆของประเทศแล้วก็แน่นอนนะคะว่าแบรนด์ที่จะต้องนึกถึงอันดับหนึ่งนั่นก็คือร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองค่ะหลายๆท่านคงจะแปลกใจนะคะว่าธุรกิจนี้ดียังไงทำไมใครๆถึงสนใจอยากที่จะทำธุรกิจนี้รวมถึงในเรื่องของระบบในการบริหารจัดการเขาดียังไงวันนี้นะคะเรามีผู้ประกอบการถึงสี่ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราขอต้อนรับคุณเจษฎาและคุณวันวิสาปรัชญาเกรียงไกรที่มาพร้อมกับคุณสถาพรและคุณกัญคณากัญจารึกเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลยครับ
วันนี้รู้สึกมากันคับคั่งพอสมควร
ครับ
เอ่อขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะนี่คือคุณเจตนะคะคุณปุ๊กคุณ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เจี๊ยบแล้วก็คุณแจ็ค
ค่ะ
ครับ
ทราบมาว่านามสกุลเดียวกันนี่พี่น้องกันหรือเปล่าคะ <laughs> พี่น้องกันหรือเปล่าคะคุณเจี๊ยบ
เออพี่น้องค่ะ <chuckles>
เปล่าค่ะ สามีภรรยา <chuckles>
เป็นสามีภรรยานี่นั่งกันถูกเนาะก็คือเป็น
อืม ค่ะ
ครับ
คู่คู่ของคุณแจ็คกับคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณปุ๊กกับคุณเจต
ครับ
ค่ะ
นะคะขวัญถามนิดนึงดีกว่าว่าก่อนที่จะมาทำธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น ทำอะไรมาก่อนคะเริ่มจากคุณเจตกับคุณปุ๊กก่อนเลย
ครับผมทำธนาคารครับเหมือนกันเลย
เป็น
อืม
ที่เดียวกันด้วย
พนักงานธนาคารค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่
ตำแหน่งที่ทำตอนนั้นนี่เป็นเกี่ยวกับอะไร
ก็รับฝากถอนแคชเชียร์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ประจำสาขา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
นั่งนับเงินแต่เป็นเงินคนอื่นนะคะแล้วในส่วนของคุณแจ็คกับคุณเจี๊ยบล่ะคะ
ใช่ครับ
ขายข้าวครับขายเป็นอ่าข้าวขาหมูหมูแดงหมูกรอบครับ
อืม อืมอันนี้เขาจะเป็นแนว
แถวอนุสาวรีย์
ว่าอันนี้เขาเป็นแนวเขาเรียกว่ามีในส่วนของพื้นฐานของการเป็นคนค้าขายเป็นผู้ประกอบการอยู่
ครับ
ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงเลิกล่ะคะ
พอดีเรื่องการต่อสัญญาครับ
อืมค่ะ
แข่งขันเรื่องการต่อสัญญาไม่ได้
อืมค่ะคุณเจี๊ยบคะตอนนั้นนี่เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยจำ ก็การทำขายนั้นต้องไปจ่ายอาหารเอง ดูแลเองเรื่องการซื้อสินค้าทุกอย่างก็เหนื่อย
อืม ค่ะ ตื่นตั้งแต่ประมาณกี่โมงตอนนั้น
ตี สี่ ตี ห้า ก็ตื่น
โอ้กว่าจะกลับมาถึงบ้านกว่าจะได้พักผ่อน
ค่ะ
โหฟังดูแล้วเหนื่อยน่าดูนะคะอ่ะแล้วทีนี้ก็คงทำธุรกิจกันมาทำงานของตัวเองมานานพอสมควรแล้วเหรอเนอะทำมากี่ปีคะธนาคาร
ครับ ธนาคารผมทำสิบห้าปีครับ
สิบห้าปีแล้วคุณปุ๊กล่ะคะ
อ๋อ สิบสอง ปีค่ะ
ใกล้เคียงกันสิบกว่าปีคงจะเอียนนับแบงค์แล้วแหละ
ใช่ใช่
<laughs> แล้วคุณปุ๊กค่ะมารู้จักกับแฟรนไชส์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ยังไง
เริ่มจากที่เรา เรา อ่า ปรึกษากันอะนะคะ ลองอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็ศึกษาจาก อ่า หนังสืออย่างเอส
อืม
เอ็ม อี ชี้ช่องรวย อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไปงานที่มี
ค่ะ
ที่
บูท
ต่างๆ
ต่าง
อืม
ทั่ว
แสดงอาชีพ อย่างเงี้ยค่ะ
อาชีพเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ อ่า ลองศึกษาหลาย ๆ อาชีพอะค่ะ ก็มาลงตัวตรงที่เซเว่นเนี่ยแหละค่ะ
อืมทำไมตอนนั้นมาถึงจุดอิ่มตัวของการเป็นพนักงานธนาคารแล้วล่ะคะ
คือเดี๋ยวนี้ทำมันทำงานธนาคารก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือต้องให้เวลาเต็มที่ก็เหมือนกันแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้รับมันก็จะอยู่แค่นั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ผมก็เลยคิดกันว่าเรามีลูกแล้วเราต้องมีอนาคตก็อยากมีอะไรที่เป็นธุรกิจของตัวเองใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจออกมาก่อนคนละคนเดียว
เนาะ ค่ะ อืม
ผมก็มาทำอยู่ประมาณสองปีแฟนผมก็คิดว่าดีแล้วเราจะขอร้านเพิ่มก็เลยแฟนก็เลยตาลาตามออกมาครับ
อ๋อ ค่ะเราไปคุยกันถึงฟากนู้นบ้างดีกว่าทางฝั่งของคุณแจ๊คกับคุณเจี๊ยบล่ะคะรู้จักกับแฟรนไชส์
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ยังไงบ้าง
รู้จักเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนได้เข้ามาทำก่อน เราก็เลยถามว่า
อืม
เออ จะทำสนใจ ระบบเป็นยังไง ถามรายละเอียดจากเขา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาทำ
อืม ใช้เวลานานไหมคะคุณแจ๊คกว่าที่จะตัดสินใจร่วมลงทุนกับ เซเว่น อีเลฟเว่น
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
วิแค่เดือนเดียวเองทำไมตัดสินใจเร็วจังเลยคะ
คือเข้าไปคลุกคลีเพราะเพื่อนทำธุรกิจของเซเว่นอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยไปรู้เรื่องระบบของเขาพอเข้าไปที่ที่สาขาเขาจริง แล้วไปดูเรื่องระบบของเขาว่าทำอย่างนี้อย่างนี้คิดว่าน่าจะทำได้
ค่ะ อืมเห็นบอกว่าช่วงนั้นว่างอยู่แล้วด้วยเพราะว่าสัญญาที่ขายขายของก็คือหมดไป
เลย ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยตัดสินใจเลยนะคะแล้วฝั่งนี้ล่ะคะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะตัดสินใจ
โอ้โหประมาณครึ่งปีครับ
อืมอันนี้คิดนานหน่อย
คิดนาน
ที่นานเพราะว่าเพราะว่าคืออยู่เราก็เป็นทำงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือ
รายได้ก็มั่นคงอยู่แล้วไงคะอืม
ใช่ เราก็คือแบบถ้าเราจะออกไปเนี่ยเราก็ต้องแบบ
คิดแล้วคิดอีก
คิดแล้วคิดอีกใช่ครับ
อืมเนาะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าแล้วยิ่งแบบมีการ
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
ลงทุนเข้ามา
ใช่ครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
อ่ะทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของแฟรนไชส์โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยให้เราร่วมลงทุน
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกแบรนด์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ล่ะคะเริ่มจากนี้ก่อนเลย
เป็นแบรนด์ที่แบบคนรู้จักเยอะแล้วน่าเชื่อถือผมก็ไปคือดูจากที่เราเข้าไปศึกษาข้อมูลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าถ้าเราลงทุนแล้วเราไม่น่าจะขาดทุนนะเพราะว่า
อืม
เป็นสินค้าที่ที่เซเว่นจำหน่ายเนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกอุปโภคบริโภคซึ่งคนเราต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วอะครับ
ค่ะ อา อย่างน้อยๆอย่างขวัญอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนเข้าสักห้าวันแหละเนาะเซเว่น
ใช่ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
เนาะแล้วทางฝั่งคุณแจ็คล่ะคะทำไมถึงตัดสินใจที่เลือกเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น
คือเอาง่ายๆเลยนะครับคือผมมั่นใจในแบรนด์ของเขา
อืม
คิดว่าทำธุรกิจกับเซเว่นนี้คือคิดว่าไม่ขาดทุนแน่นอน
ค่ะ ค่ะจนถึงวินาทีนี้ทำธุรกิจกับเซเว่นมากี่ปีแล้วคะเริ่มจาก
ของผมประมาณสี่ปีครึ่ง
สี่ปีครึ่งมีกี่สาขาแล้วคะคุณปุ๊ก
ครับ
สาม สาขาค่ะ
สามสาขาอยู่ละแวกบริเวณไหนเอ่ย
ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อ๋อโอเคก็ใกล้ๆไม่ไกลมาก
ครับผม
ค่ะ
นะคะแล้วทางนู้นล่ะคะกี่สาขาแล้ว
สองสาขาครับ
อยู่บริเวณไหนคะ
หลังมหาลัยจันทร์เกษมครับ
อืมแล้วทำธุรกิจมากี่ปีแล้วคะ
จะสี่ปีแล้วครับ
ใกล้เคียงกันเนาะ
<laughs>
<chuckles>
ก็คือระยะเวลาค่อนข้างทีนี้อยากทราบว่าก่อนเดิมทีนะคะอย่างฟากนี้เขาเป็นพนักงานธนาคารฟากนู้นเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอิสระชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะหรือว่าในเรื่องของรายได้ผลตอบแทนที่ได้รับจากอาชีพเดิมกับตอนเนี้ยมาเป็นเถ้าแก่ของ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ก็คือคือมันมันตอนที่เราทำงานประจำมันก็จะ
ค่ะ
ทำเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้นนะครับ
อืม
อันเนี้ยถ้าทำมากลูกค้าเยอะทำยอดขายโตๆเราก็จะได้รายได้เยอะขึ้นนะครับ
อืมในส่วนของลูกๆเป็นไงคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัวไหม
เปลี่ยนแปลงก็คือลูก ลูก ๆ ก็จะต้องเริ่มปรับตัว เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็เวลาก็จะหายไปอยู่ที่ ร้าน
อ๋อ
<chuckles> คือเราต้องตุ้มทุ่มเทให้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไงครับ
เขาก็จะประมาณว่า ก็ต้องเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางทีอย่างเทศกาลนะคะ ที่เขาหยุดกัน เซเว่นเราขายดี ใช่ไหมคะ ก็จะหยุดไม่ได
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ก็ต้อง
้ เขาก็ต้องแบบว่า
อืม
เข้าไปดูแล
เดี๋ยวรอเลิกหลังเทศกาลนะคะ ค่อยไปเที่ยว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อ๋อแต่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราทำงานกันเป็นครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าถึงแม้ไม่มีเวลาให้ลูกๆลูกๆอยากเจอก็มาช่วยงานที่
ใช่
ใช่
ร้าน
ใช่ ใช่
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ใช่
คุณแม่อาจจะอยู่แคชเชียร์คุณพ่ออาจจะอยู่สต็อกสินค้าลูกๆอาจจะกวาดถูพื้นได้
<chuckles> ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของคุณแจ๊คกับคุณเจี๊ยบล่ะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
เปลี่ยนแปลงก็คือตอนที่ค้าขายเรื่องข้าวอยู่ ปกติเราจะเปิดเป็นเวลาปิดเป็นเวลา
อืมค่ะ
แต่เซเว่นนี่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ปกติแล้วสมมุติเราขายเวลานี้ ปิดเวลานี้ เราก็จะได้เงินแค่ตรงนี้
อืม
แต่ในของเซเว่นนี่จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะก็คือเหมือนกับเป็นการขยายหน้าร้านในช่วงเวลาที่ยาวขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยของเราก็มากขึ้นที่สำคัญไม่ต้องไปวิ่งหลบแดดหลบฝนด้วยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ร้านของเราแอร์เย็นฉ่ำเข้าไปเมื่อไหร่ก็แอร์เย็นฉ่ำใช่ไหมก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะจากเดิมที่อาจจะเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าอิสระเข้ามาสู่ในการทำธุรกิจ อ่ะขวัญข้ามไปประเด็นหนึ่งที่ขวัญคิดว่ามันสำคัญแล้วก็น่าสนใจพอเราตัดสินใจที่จะทำธุรกิจพร้อมกับเซเว่นแล้วเนี่ยแหละค่ะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวทางนู้นจะหาว่าลำเอียงเราเริ่มจากทางนู้นก่อนดีไหมคะอ่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อจะเป็นเถ้าแก่ของเซเว่นอีเลฟเว่นละ
<chuckles> ได้
ระบบการที่เราค้าขายกับ กับเข้ามาทำงานในเซเว่นคือมันจะแตกต่างกัน
อืม
แตกต่างกันนี่คือเรื่องบุคลากร
ค่ะ
จะบริหารยากกว่า
อืม
คือเด็กจะมีการ คือจะเข้าๆออกๆหมุนเวียนกันตลอดเวลา
ค่ะ
เราต้องเอาใจเขาใส่ใจเรา คือเหมือนกับว่าเราทานอะไรเราก็ซื้อของมาฝากเขา
อืมค่ะ
เราต้องดูแลเขาเหมือนพี่น้องอะครับ
คือเตรียมตัวเริ่มแรกเลยคือเตรียมใจของเราด้วยแหละที่จะเป็นผู้ประกอบการหลังจากนั้นก็คืออาจจะต้องเตรียมด้วยเนื่องจากว่าเราต้องหมุนไปด้วยกำลังพลของพนักงานในร้านเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง
ใช่ครับ ครับ
take care ดูแลเป็นพิเศษและในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเองล่ะคะคุณเจี๊ยบเรามีอะไรเพิ่มตรงนี้ไหม
คือเมื่อก่อนทำงานไม่ได้มีระบบ
ค่ะ
เราก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ระบบของงาน
อืม
แค่ทำตามระบบเขาค่ะ
เรียนรู้นานไหมคะเรื่องระบบเนี่ย
กว่าจะชำนาญก็เป็นปี
เป็นปีเหมือนกันช่วยกันจำ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้จำครึ่งบนครึ่งล่างไม่ได้เนาะต้องจำทั้งทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเผื่อว่าช่วยกันสลับกันมาดูอะเนาะนะคะแล้วฝั่งคุณปุ๊กกับคุณเจดล่ะคะเตรียมตัวนานไหมหรือเตรียมตัวอะไรบ้างที่จะเป็นเถ้าแก่ของเซเว่น
อือฮึ
ก็หลัก ๆ เลย ก็คือเรื่องความพร้อมก่อนเลยนะคะ
อืม
ก็คือเตรียมตัว ก็คือปรึกษากันแล้วว่า อ่า พอจะทำก็คือต้องมีเวลาทุ่มเทให้ร้านอะนะคะ เรื่อง
ค่ะ
ยิ่งแบบตอนเปิดร้านใหม่ ๆ เนี่ย คือเบื้องต้นเลย แล้วก็คือต้องใช้เวลาเต็มที่อะค่ะกว่าจะเข้าที่
อืม
กว่าที่เราจะชำนาญในเรื่องนี้อะนะคะ
ค่ะคุณเจดล่ะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนที่เราเข้าไปทำร้านใหม่ๆอะครับเราก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อืม
ก็ประมาณ หกเดือนนะครับอย่างต่ำ
ค่ะ โอ้
ถึงจะเข้าที่อะครับถึงจะรู้ระบบโดยแท้จริงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเราเข้าไปเรา
เดือนเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วแบบหกเดือนแรกนี่ผมท้อมากเลยนะ
ขั้นต่ำเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
ผมจะเลิกให้ได้เลยหกเดือนแรก
โอ้โห
แต่หลังจากนั้นมาร้านเข้าที่คิดแต่อยากขยายร้านอย่างเดียวเลยครับ
อืม อืม
<chuckles>
นอกจากนั้นยังทราบมาว่าในส่วนของคนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ว่านอกจากในเรื่องของสถานที่ทำเลแล้วนี่จริงๆแล้วถือว่าเป็นปัจจัยที่ไม่ไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่เนอะเพราะว่าในเรื่องของระบบในการบริหารจัดการเรื่องของโปรโมชั่นโปรโมทเนี่ยค่อนข้างจะเข้าไปถึงแต่มีส่วนสำคัญก็คือในเรื่องของคนที่จะมาบริหารตรงนี้เนี่ยค่ะมีปัจจัยอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ก็คือต้องมีใจรักด้านบริการนะครับ
อืม
แล้วก็อดทนแล้วก็มีเวลาให้ร้านครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปดูแลร้านตลอดเพราะว่าถ้าเราทิ้งร้านไปร้านเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะปัญหาทุกอย่างมันก็จะตามมาหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูแลอย่างจริงจังเราก็จะทราบปัญหาของร้านเราว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปัญหาเป็นอะไรเราก็จะเข้าไปแก้ไขทุกจุดได้ครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้แสดงว่าคนที่เขาคิดว่าโอ๊ยเรามีเงินลงทุนแล้วเอาเงินไปลงทุนแล้วก็นอนเก็บเป็นเสือนอนกินอยู่ที่บ้านอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ผมว่าเป็นไปไม่ได้
อืมต้องอดทนด้วยใช่ไหมคะคุณปุ๊ก
ใช่ครับอดทน
อดทนค่ะ
ช่วงเปิดร้านแรกๆนี่ต้องแบบทุ่มเต็ม
มาก
อา
ใช่
ที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าถามทุกคนผมว่าน่าจะเป็นแบบทุกคนต้องเจอปัญหาเหมือนกัน
มีกี่ แรงอัดเข้าไป
ค่ะ
อืม
แรกๆจะแบบคือเราไม่รู้เรื่องไงครับ
ค่ะ
แล้วเราเข้าไปใหม่ๆเราก็ไม่รู้ทันคนที่เข้ามาอยู่กับเรา
คือ
ค่ะ
ปัญหามันก็เยอะมากแล้วเรา
ในขณะที่ร้านต้องเปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงไงคะอื้อฮือ
ชั่วโมงไปเรื่อยๆ แต่ว่าบริษัทแม่เขาก็จะดีนะครับว่ามีทีมทีมของเขาที่มาดูแลเรา
อืม
ตลอดเวลา
ค่ะ
คือเราต้องการปัญหาอะไรที่เราต้องการให้เขาช่วยเหลือเขาจะส่งทีมงานมาช่วยเหลือแก้ไขให้เราได้อย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะทางคุณแจ็คล่ะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมในเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้ร้านประกอบการของเราเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวย
ครับ
ก็เรื่องบุคคลเนี่ยครับ บุคลากรเนี่ยแหละครับ
นอกจากความอดทนแล้วต้องมีอะไรอีกไหมคะ
คือรัก รักการบริการเป็นสำคัญ
อืม
คิดในแง่บวกกับลูกค้า
ค่ะ ไม่ชักสีหน้าเนอะบางทีลูกค้าบางคนก็แบบนานาจิตตังอะเยอะแยะมากมายบางทีก็ก็หลายสิ่งอยู่เนอะแต่เราก็
ใช่ครับ <chuckles> เยอะมากครับ
ต้องยิ้มใช่ไหมคะอย่างคุณเจี๊ยบนี่ยิ้ม
ใช่
<chuckles>
<chuckles> คุณเจี๊ยบอะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อยากให้ทุกคนที่เข้ามานะคะ มุ่งมั่นและมั่นใจจริง ๆ
อืม
ว่าคุณทำได้ คุณทำได้ค่ะ
ค่ะ คุณปุ๊กล่ะคะ
ก็ค่ะ คือ คืออันดับแรกถามตัวเองก่อนเลยว่า ว่าเรา เราชอบด้านนี้ไหม ชอบงานบริการไหมอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็ตั้งใจจริงก็ลองเข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ค่ะ น่าสนใจค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นขวัญยังทราบมาว่าทางเซเว่นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นคนที่จะมาตรวจเช็คคุณภาพในการทำงานของเราในระบบการทำงานของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
มาตรฐานร้านค่ะ
เรามีการตรวจเช็คบ่อยแค่ไหนคะ
ก็เดือนละหนึ่งครั้งครับ
เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับผม
ทุกเดือนเลย
ทุก
ทุกเดือน
เดือน
เดือนครับ
เลยครับ
เลย
อ๋อประเมินถ้าไม่ผ่านนี่มีอะไรเกิดขึ้นคะ
ถ้าไม่ผ่านนะครับก็คือเขาจะมีวิธีวัดของเขาใช่ไหมครับว่า
อืม
คือ
วัดผลงาน
วัดผลงานถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็ต้องโดนเรียกคุย
อื
ก็คือเพื่อจะพัฒนาร่วมกันให้ร้าน
ค่ะ
ได้มาตรฐาน
ผ่านใช่ครับ
ใช่
แล้วนอกจากนั้นยังมีการประเมินผลใหญ่อีกปีละสองครั้งอีก
ปีละสองครั้ง
ครับ
โอ้โห
ถ้าเราได้ประเมินผลที่ดีที่สุดใช่ไหมครับเพื่อจะเป็นการขยายร้านเราเพิ่มต่อไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าคุณภาพมาตรฐานต้องเป็นเหมือนกันทุก
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
สาขา
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
นะคะ ท้ายที่สุดนี้ค่ะอยากฝากให้ทั้งสี่ท่านเชิญชวนผู้ประกอบการที่สนใจที่จะทำธุรกิจกับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เริ่มจากคุณแจ็คก่อนเลยก็ได้แล้วก็ไล่มาถึงคุณเจต
ถ้าคิดจะทำธุรกิจทางด้านแฟรนไชส์ก็มองธุรกิจทางด้านเซเว่นนะครับคิดว่ามีความมั่นคงที่ทำมาสี่ปีนี้ก็คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
ค่ะ คุณเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะแบรนด์ใดนะคะ ให้คุณเลือกและตัดสินใจ สามารถดูจากหลาย ๆ ช่องทางได้ แล้วก็ตัดสินใจได้
ค่ะ แต่ให้มั่นใจนี่ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วติดหูเป็นอย่างดี
ค่ะ
ค่ะ คุณปุ๊กค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจอะนะคะ ก็เตรียมความพร้อม เตรียมความมั่นใจ แล้วก็ความตั้งใจอะค่ะ เข้ามาเซเว่นมีระบบรองรับให้เราประสบความสำเร็จ แต่ว่าขอให้คุณมีความตั้งใจจริงค่ะ
อืม ค่ะ คุณเจตค่ะ
ครับสำหรับผมก็คือคุณต้องมีความอดทนมีเวลาแล้วก็ตั้งใจจริงมีมีใจรักด้านบริการนะครับก็ถ้ามาตั้งใจทำจริงเนี่ยผมว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม หากคุณผู้ชมที่ชมอยู่นี้นะคะ สนใจอยากจะเป็นผู้ประกอบการร่วมกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่นนะคะ
ครับ
ขอคุณเจตเป็นตัวแทนที่จะบอกช่องทางติดต่อด้วยค่ะ
ครับติดต่อที่เบอร์โทรเลยนะครับศูนย์สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ครับครับผม
ถ้าอยากเป็นเถ้าแก่เหมือนทั้งสี่ท่านนี้
ครับ
ก็โทรเข้าไปที่เซเว่นเลยนะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนกันกับทั้งสี่ท่านนะคะคงทำให้หลายๆท่านที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านของร้านสะดวกซื้อ
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยมั่นใจมากขึ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจษฎาและคุณวันวิสาปรัชญาเกรียงไกรและคุณสถาพรคุณกัญคณากัญจารึกที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ